ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TRNTV คนอ่านข่าวคำทำนาย เรื่องราวและกระแสข่าวในวันนี้ครับท่านผู้ชมทุกท่านกับข่าวที่ว่าหมอปลายสัมผัสได้คุณแตงโมเสียใจและทรมานอยากให้ตรวจพิสูจน์ที่จุดนี้ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทางเพจ Facebook คนอ่านข่าวด้วยนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนครับเรามาตั้งใจฟังกันให้ดีนะครับว่า พี่แตงโมเนี่ยเสียใจและทรมานขนาดไหนและอยากจะให้ตรวจพิสูจน์ณจุดใด กับเนื้อหาข่าวนี้นะครับเนื้อหาข่าวนำเสนอโดยเว็บไซต์ Entertain ที่นี่ลิงก์ข่าวลิงก์ที่มานั้นจะอยู่ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งทุกท่านครับถ้าหากว่ารับฟังคลิปวิดีโอนี้ข่าวนี้จนจบแล้วเนี่ยตอนท้ายคลิปวิดีโอนะครับกระผมคนอ่านข่าวเนี่ย จะขออนุญาตนำเสนอความคิดเห็นของครอบครัวคนอ่านข่าวทางช่อง YouTube นะครับว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ว่าครอบครัวคนอ่านข่าวของเราเนี่ยได้มีการให้กำลังใจกับเหตุการณ์คุณแตงโมนิดาพลัดตกจากเรืออย่างไรกันบ้างเดี๋ยวตอนท้ายคลิปวิดีโอเนี่ยเราจะมาฟังความคิดเห็นของครอบครัวคนอ่านข่าวไปพร้อมกันนะครับเอาละครับทุกท่านครับก่อนจะรับฟังกันนั้นกรุณาตั้งสติและก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับขอเชิญรับฟังได้เลยครับ เรียกได้ว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นในโลกออนไลน์ได้มีการให้ความสนใจกับกรณีการจากไปของดาราสาวคุณแตงโมนิดาที่ได้พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาหลังจากไปดินเนอร์ร่วมกับกลุ่มเพื่อนรวมกัน6คน ซึ่งนอกจากปริศนาการจากไปอย่างน่าใจหายแล้ว ที่สังคมยังตั้งคำถามในประเด็นต่างๆกันมามากมายนะครับด้านหมอปลายหมอดูสาวร่างทรงคนดังที่เคยให้สัมภาษณ์กับข่าวช่อง 8 เผยแพร่เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2565 ซึ่งท่านผู้ชมครับ คลิปนั้นน่ะเป็นคลิปที่หมอปลายได้ทำนายว่า 3 เดือนเกิดที่ควรจะระวังมีเดือนไหนกันบ้างและมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ทุกๆท่านครับในส่วนตรงนี้เนี่ยหมอปลายได้มีการทำนายเอาไว้ในช่วงต้นปีแล้วนะครับถ้าใครยังไม่เคยได้รับฟังกรุณาย้อนไปรับฟังกันก่อนกับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมหรือว่าท่านสามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบแล้วจากนั้นค่อยตามไปรับชมได้นะครับวิธีตามไปรับชมก็ดูได้ง่ายๆในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับผม สามารถกดตามลิงก์ต่างๆในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะไปดูตรงคอมเมนต์แรกก็ได้นะครับขออภัยนะครับที่เกริ่นยาวไปหน่อยเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นครอบครัวคนอ่านข่าวหน้าใหม่ถ้ายังไงกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกๆท่านครับเอาละครับมาฟังกันเลยครับเขาบอกว่าโดยในช่วงหนึ่งของรายการเนี่ย หมอปลายเนี่ยได้มีการเปิดคำทำนายว่า ในปี 2565 ในเดือนเกิดที่จะต้องระวังเป็นพิเศษ หนึ่งในนั้นน่ะคือผู้ที่ได้เกิดในเดือนกันยายน ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุการเดินทางไกล หรือผู้ที่ต้องเดินทางโดยการใช้เรือเป็นหลัก อยู่บนน้ำเป็นสิ่งที่จะต้องระวังมากๆหากหลีกเลี่ยงได้อยากให้หลีกเลี่ยง ซึ่งล่าสุดเลยครับเมื่อไม่นานมานี้เองก็คือวันที่1มีนาคม หมอปลายเนี่ยมาร่วมเป็นแขกรับเชิญในรายการแฉ โดยมีช่วงหนึ่งของรายการนะครับที่หมอปลายได้มีการพูดว่า ตั้งใจฟังดีๆเลยนะครับครอบครัวคนอ่านข่าวครับ หนูบอกก่อนเรื่องนี้ยังไงพี่โมไม่ปล่อยไว้แน่นอน โดนแน่ไม่นานนี้หรอกค่ะ ยังไงก็โดนแน่ๆเร็วกว่าที่ทุกคนคิดไว้เยอะด้วย เดี๋ยวเขาทนไม่ได้เขาต้องสารภาพเองค่ะ เขาต้องโดนพี่โมบีบพี่เขาเสียใจมากๆเราต้องได้รู้กันแน่นอน ยังไงยังไงความจริงต้องปรากฏค่ะไม่ต้องกังวล เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกท่านครับซึ่งคลิปนี้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ที่มีคนตัดเป็นคลิปสั้นๆแล้วก็แชร์กันต่อๆในทวิตหลายครั้งต่อหลายครั้ง ตรงนี้แหละครับทุกท่านครับครอบครัวคนอ่านข่าวคำทำนายทุกคน กระผมคนอ่านข่าวเชื่อเลยครับว่านี่คือพลังของโซเชียลทุกท่านครับถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วใครกันครับจะช่วยเราเพราะงั้นมีอะไรช่วยกันนะครับผมกดแชร์ได้ก็กดแชร์กดไลค์ได้เป็นกำลังใจก็กดไลค์นะครับผม ขอเชิญรับฟังกันต่อนะครับผมซึ่งล่าสุดเนี่ยหมอปลายได้พูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งครับกับทางช่อง 8 โดยมีการระบุว่า เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างแน่นอน เรื่องราวที่ถูกนำมาเปิดเผยไม่ใช่เรื่องจริง คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จะต้องรับผิดชอบและอีกไม่นานจะต้องรับสารภาพผิด ความจริงทุกอย่างจะคลี่คลาย และคนผิดจะต้องได้รับผลกรรมที่ทำเอาไว้เพราะจะต้องเจอพี่โมบีบตอนนี้พี่เขาเสียใจมาก ทุกคนจะได้รู้กันแน่นอนไม่ต้องกังวล และหมอปลายครับท่านผู้ชมยังได้บอกอีกว่าอยากให้ตรวจสอบบริเวณศีรษะและท้ายทอยอย่างละเอียด สุดท้ายคนผิดจะยอมจำนนด้วยหลักฐานและคำพูดของตัวเองจนออกมาร้องไห้น้ำตานองหน้ารับสารภาพผลกรรมเหมือนตายทั้งเป็น ทั้งหมดทั้งมวลจะจบในสัปดาห์นี้ โอ้เป็นยังไงกันบ้างครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคน ฟังแล้วท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับขอเชิญรับฟังกันต่อแบบต่อเนื่องได้เลยนะครับ รู้สึกถึงความโกรธและความเสียใจจากความรักที่มากเกินร้อยทุกอย่างจะเริ่มกระจ่างชัดเจนมากกว่าเดิมยังไงก็จับได้เร็วภายในสัปดาห์นี้คิดว่าไม่เกินนี้ ซึ่งเมื่อมีการถามว่าจะจำนนด้วยหลักฐานหรือว่าด้วยอะไร ได้มีการบอกว่ามีหลักฐานและคำพูดที่รวมกันแล้วจะทำให้เขาต้องยอมจำนนด้วยตัวเอง ว่ามันเกิดเหตุอะไรแล้วก็จะออกมาร้องไห้น้ำตานองหน้า ตายทั้งเป็น ไม่ต่างจากสิ่งที่พวกเขาทำหรอกค่ะ อุ้ยขนลุกเลยครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านครับ อย่างไรก็ตามนะครับผมหมอปลายเนี่ยได้ย้ำว่าสิ่งที่ทำนายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ แต่จากการสัมผัสของเธอ สัมผัสได้ถึงวิญญาณของคุณแตงโมมีความทรมานจากการตกน้ำทั้งโกรธและเสียใจตอนนี้ต้องการความยุติธรรม หมอปลายทิ้งท้ายกับทีมข่าวช่อง 8 เอาไว้ว่า อยากให้ทุกคนร่วมกันทำบุญให้แตงโม เพื่อจะได้มีพลังมาบีบคนทำผิด และนี่แหละครับทุกท่านครับฟังแล้วท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ลองคอมเมนต์กันดูนะครับผม เอาละครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านครับคนอ่านข่าวคนนี้ไม่ทิ้งผู้ติดตามแน่นอนนะครับมาครับมาฟังความคิดเห็นของครอบครัวของเรากันดูว่าเขาได้คิดเห็นอย่างไรแล้วก็มีการให้กำลังใจอะไรยังไงกันบ้างซึ่งคนอ่านข่าวก็จะต้องขออนุญาตเรียนนำให้ท่านได้ฟังกันก่อนนะครับว่าความคิดเห็นที่กำลังจะนำเสนอนี้เป็นความคิดเห็นที่มีทางไปในทิศทางบวกนะครับซึ่งถ้าหากว่าเป็นในทิศทางอื่นท่านสามารถตามไปอ่านไปดูกันได้นะครับผมและที่สำคัญเลยก็คือจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนที่เขารักและคนที่รักเขาในการจากไปในครั้งนี้ด้วยนะครับขอดวงวิญญาณของคุณแตงโมไปสู่มือพระเจ้าด้วยนะครับและก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวรวมทั้งคุณเบิร์ตซึ่งเป็นแฟนของคุณแตงโมนะครับ เอาละครับทุกๆท่านครับความคิดเห็นของครอบครัวคนอ่านข่าวที่จะนำมาเสนอให้ทุกๆท่านได้รับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับมาจากคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับ10คำฝากจากบางปูขนลุกสู้หมอปลายไม่ทนเปิดคำทำนายแตงโมนิดาเผยว่าเสียใจมากท่านสามารถตามไปดูคลิปนี้กันได้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าลองหาดูในคอมเมนต์ดูนะครับผมเอาละครับทุกท่านครับมาดูกันฮะว่าครอบครัวคนอ่านข่าวของเราเนี่ยได้ให้กำลังใจว่าอย่างไรไว้บ้าง ความคิดเห็นจากพี่วันนะครับผมพี่วันได้บอกว่าคนที่ทำต้องรับผลกรรมค่ะ กระผมคนอ่านข่าวนะครับเห็นด้วยกับพี่วันเป็นอย่างมากนะครับ พี่ท่านต่อไปนะครับมาจากคุณพี่ชุติมาเขาบอกว่าผิดปกติมากที่ทุกคนอยู่ในเรือไม่ช่วยน้องแตงโมแต่ขอเป็นกำลังใจให้กับแฟนน้องแตงโม ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับกำลังใจที่มีให้กับคุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโม พี่ชุติมานะครับได้มีการคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับโดยมีการบอกว่า ขอเพิ่มนะคะพี่ขอให้คุณเบิร์ตตั้งสติสู้ๆนะคะมีทางไหนที่จะเพิ่มพลังจิตน้องแตงโมได้พี่ชุติมาดูเป็นคนมีจิตใจดีมากนะครับทั้งให้กำลังใจกับคุณแตงโมและยังให้กำลังใจคุณเบิร์ตทั้งยังบอกให้คุณเบิร์ตตั้งสติแล้วก็มีสติเพื่อเป็นการย้ำนะครับผมเพราะว่าแน่นอนแหละครับทุกท่านครับคนจากไปทั้งคนและก็เป็นแฟนกันด้วย สติก็อาจจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับทุกท่านครับขอขอบพระคุณจากคุณชุติมาด้วยนะครับก็ถ้าหากว่าครอบครัวคนอ่านข่าวท่านไหนนะครับที่มีวิธีการเพิ่มพลังจิตให้กับน้องแตงโมตามที่คุณพี่ชุติมาได้ถามเอาไว้ลองคอมเมนต์ตอบกับพี่ชุติมาได้เลยนะครับ ความคิดเห็นจากพี่ท่านต่อไปนะครับมาจากคุณพี่สุพรพันธ์ครับคุณพี่สุพรพันธ์ได้บอกว่าขอให้คนที่มันทำไม่ดีกับคุณแตงโมออกมายอมรับแต่โดยดีอันเนี้ยคนอ่านข่าวเห็นด้วยเป็นอย่างมากเลยครับทุกท่านครับ ท่านครับถ้ายังไงเนี่ยมาช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับเรื่องราวนี้ให้คลี่คลายแล้วก็จบลงด้วยดีนะครับทุกท่านครับเพราะว่าถ้าไม่จบเนี่ยมันก็จะยาวไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านครับมาเป็นกำลังใจให้จบลงหรือว่าจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่แต่ขอให้จบลงแบบคลี่คลายแล้วกันนะครับมาฟังกันต่อนะครับความคิดเห็นท่านต่อไปมาจากคุณนงนะครับผมคุณนงได้บอกว่าเชื่อค่ะขอให้เปิดเผยไวๆสงสารน้องค่ะวิญญาณจะได้สงบสุขเสียที ขอบพระคุณมากๆครับคุณนงครับ ความเห็นท่านต่อไปนะครับมาจากคุณแอนคุณแอนบอกว่า เศร้าแทนแตงโมเสียดายคนดีๆแบบโมผิดที่ไม่สวมเสื้อชูชีพและประมาทเลยเป็นโอกาสให้กับคนไร้จิตสำนึกทุกท่านครับฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับลองคอมเมนต์กันดูนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็เลยมีการรณรงค์นะครับผมว่าถ้าลงเรือก็จะให้ใส่เสื้อชูชีพนะครับผมซึ่งคุณดีเจภูมินะครับก็ได้มีการทำคลิปวิดีโอซึ่งกระผมคนอ่านข่าวก็ได้ดูแล้วคุณดีเจภูมินะครับก็ได้มีการบอกว่าจะรณรงค์ในการใส่เสื้อชูชีพนะครับถ้ายังไงใครที่เคยดูก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับมาฟังกันต่อนะครับความคิดเห็นท่านต่อไปมาจากคุณพี่ดีมณีรัตน์ คุณพี่มณีรัตน์นะครับบอกว่าจัดการเลยค่ะคนชั่วต้องรับกรรมไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ ความเห็นท่านต่อไปครับมาจากคุณพี่ชวนสนิทพี่ชวนสนิทนะครับบอกว่ากรรมมีจริงไม่นานเกินรอสาธุสาธุ ท่านต่อไปครับมาจากคุณพี่วิโกคุณพี่วิโกได้บอกว่า สิ่งลี้ลับมีจริงพญานาคมีจริงเจอมาแล้วเรามีโอกาสอยู่ให้รีบพากันสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้อย่าช้าค่ะเห็นด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับพี่วิโกความเห็นต่อไปมาจากคุณพี่สุดใจพี่สุดใจครับบอกว่า ผมเคยดูแม่นมากครับ ขอขอบพระคุณนะครับผม ความเห็นท่านต่อไปนะครับมาจากคุณพี่แดม พี่แดมนะครับบอกว่าถูกต้องมีอยู่คนหนึ่งที่กำลังกำความลับอยู่ หุย ใครกันนะกำลังกำความลับอยู่ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับท่านต่อไปนะครับมาจากคุณพี่บวรลักษณ์พี่บวรลักษณ์นะครับได้บอกว่าชีวิตช่างคล้ายป้าจริงๆแสดงว่าครอบครัวคนอ่านข่าวท่านนี้เป็นคุณป้านะครับถ้ายังไงสวัสดีคุณป้าบวรลักษณ์ด้วยนะครับถ้าอ่านคลิปวิดีโอนี้ได้เจอคลิปวิดีโอนี้มาทักทายกันได้อีกนะครับความเห็นท่านต่อไปครับมาจากคุณพี่บุญช่วยพี่บุญช่วยบอกว่า มองดูน้องตกน้ำโดยอุบัติเหตุแต่เพื่อนไม่ได้คบโดยสุจริตหวังผลประโยชน์เลยไม่ค่อยเป็นห่วง ท่านครับท่านคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับความคิดเห็นนี้นะครับถ้ายังไงก็ดูกันไปก่อนนะครับรอให้มันคลี่คลายก่อนนะทุกท่านนะความเห็นท่านต่อไปนะครับก่อนจากความคิดเห็นท่านสุดท้ายความเห็นท่านนี้บอกว่า คงหมดปัญหาไปเรื่อยๆทุกอย่างมันเด่นชัดไม่พอของแบบนี้อาจมีจริงขอให้ความจริงปรากฏคงลำบาก ทุกท่านครับความคิดเห็นนี้เขาอาจจะพิมพ์ว่า คงหมดปัญญาไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับถ้ายังไงก็ขอขอบคุณความคิดเห็นจากคุณพี่ณรงค์ชัยด้วยนะครับผม ก็ถ้ายังไงก็มาเอาใจช่วยกันดีกว่าให้ทางเจ้าหน้าที่เขาทำหน้าที่ได้แบบเต็มที่แล้วก็คลี่คลายจบปัญหานี้แบบ 100% ด้วยเถอะนะครับมาเป็นกำลังใจด้วยกันนะครับความเห็นต่อไปครับความเห็นสุดท้ายมาจากคุณพี่ดาววิภาพี่ดาวนะครับได้บอกว่าอีกไม่นานนี้แน่นอนรู้สึกว่าแม่และพี่ชายไม่ยอมและแตงโมเสียชีวิตทรมานแบบสุดๆดูแล้วกรรมตามทันแน่นี่แหละครับทุกท่านครับเอาใจช่วยกันนะครับเอาใจช่วยทั้งคุณแม่และก็พี่ชายรวมทั้งคุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโม มาเอาใจช่วยไปด้วยกันนะครอบครัวคนอ่านข่าวคำทำนายทุกท่านนะ มาเป็นกำลังใจมาส่งกำลังใจใครที่มีความคิดเห็นดีๆอย่างไรเนี่ยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่คอมเมนต์แล้วก็มาบอกมาให้กำลังใจกันแบบนี้ ถ้ายังไงก็ขอช่วยกันส่งจิตส่งใจเป็นกำลังใจให้กับดวงวิญญาณของคุณแตงโมไปสู่มือของพระเจ้าไปสู่ที่ที่สงบ ไปสู่ที่ที่สุขใจขอขอบพระคุณทุกๆท่านจริงๆครับ ถ้ายังไงก็ก่อนจากกันกดไลค์ให้กำลังใจคนอ่านข่าวในการดำเนินรายการรายงานข่าวด้วยนะครับและที่สำคัญครับถ้าหากว่ามีการรายงานข่าวหรือว่ามีสถานการณ์อัปเดตคืบหน้าอย่างไร จะรีบรายงานแจ้งเตือนให้กับท่านทุกคนได้รับทราบกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าถ้ามีข่าวสารอะไรมาใหม่ทุกท่านจะได้รับการแจ้งเตือนรับทราบข่าวสารแบบนี้แบบทันท่วงทีทันข่าวทันทุกสถานการณ์แบบนี้นะครับ TRNTV คนอ่านข่าวขอขอบพระคุณครับ